คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงค่ายโคลิเซียมครับว่าปีนี้เนี่ยเขามีละครเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมที่ให้เราได้ดูนะปีนี้เนี่ยเปิดกล้องละครเยอะมากๆเลยนะผิดจากปีก่อนนะครับที่แบบว่านานๆทีปีนึงจะมีสักเรื่องสักเรื่องนะแต่ว่าปีนี้นะครับเปิดกล้องเยอะมากเนื่องจากนะครับผมเรื่องเจ้าสมิงเนี่ยเขาทำเรตติ้งได้ถล่มทลายกันมากเลยนะครับข้อมูลที่ได้นะครับผมมาจากเว็บ newplus.co.th ครับปีนี้นะครับผมจะเปิดกล้องละครถึง4เรื่องด้วยกันนะครับแล้วก็อัปเดตละครเรื่องที่เพิ่งได้ลิขสิทธิ์มาเป็นเรื่องที่แบบหลายๆคนติดตามเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องเพชรพระอุมานั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นละครบู๊ล้วนๆเลย4เรื่องแล้วก็อีก1เรื่องที่ได้ลิขสิทธิ์มานะแต่ว่าเพชรพระอุมาเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าจะทำนะครับจะมีการแถลงข่าวกรณีช่อง7ได้มอบลิขสิทธิ์นะครับผมนวนิยายของพนมเทียนเรื่องเพชรพระอุมา มาสร้างเป็นตัวละครในปีนี้ด้วยนะฮะลุ้นกันเลยนะครับผมโอ้โหโคลิเซียมได้รับโปรเจกต์ใหญ่มากๆเลยอะหลังจากที่ทำเจ้าสมิงได้แบบว่าโหเรตติ้งปังๆมากๆเลยนะครับผมนวนิยายเรื่องเพชรพระอุมากันนะฮะจากที่ค่ายโคลิเซียมเนี่ยเขาได้เปิดว่าปีนี้นะครับเขาจะทำละครนะครับผมละครบู๊เรื่องอะไรกันบ้างนะหลังจากฉลองเรตติ้งเจ้าสมิงที่แบบพุ่งปี๊ดสูงปู๊ดนะครับผมก็มีเรื่องตะกรุดโทนครับผมมีเรื่องทะเลเดือดนะครับเรื่องเผาขนนะครับผมคนเหลือคนนะครับแล้วก็มีเรื่องเพชรพระอุมาครับที่แบบว่าเพิ่งได้ลิขสิทธิ์มานะฮะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปนะครับผมก็มีทางเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมเครดิตจากเว็บ entertain.tini.com นะครับเขาก็เลยลงข้อมูลเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเพชรพระอุมานะโหเร็วมากๆเลยนะครับก็เขาเนี่ยได้บอกเนื้อหาของเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับการที่แบบว่าเพชรพระอุมาเนี่ยได้ถูกนำมาทำเป็นละครนะครับผมแล้วก็กระแสที่ชาวเน็ตนะครับผมได้แคสตัวละครไว้ว่าอยากให้ใครมาเล่นเป็นบทไหนกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านข้อมูลนะครับผมให้ฟังนะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นการมโนแหละเพราะว่าเขายังไม่ได้วางตัวละครอะไรไว้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นการมโนอย่างเป็นทางการแล้วก็ดูมีหลักการหน่อยนะฮะอาจจะเป็นแบบการรวบรวมตัวละครจากกระทู้พันทิปหลายๆกระทู้ที่แบบว่ามีคนนิยมอยากให้คนนู้นคนนี้เป็นแล้วก็รวบรวมมาไว้ในเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะก็เครดิตจากเว็บ entertain.tini.com นะครับผมเขาได้ตั้งกระทู้ไว้ว่าสิ้นสุดการรอคอยเพชรพระอุมานวนิยายในตำนานเตรียมเป็นละครนะฮะอันนี้คือหัวข้อ นะครับส่วนเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าแฟนๆนวนิยายสุดเลื่องชื่อบทประพันธ์โดยพนมเทียนอย่างเพชรพระอุมาที่รอคอยการถูกนำมาสร้างเป็นละครและภาพยนตร์อย่างยาวนานเตรียมเฮกันดังๆได้เลยเพราะล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันแล้วว่าวิกหมอชิตช่อง7สีผู้ถือลิขสิทธิ์นวนิยายเรื่องนี้เตรียมนำเพชรพระอุมามาสร้างเป็นละครโทรทัศน์แน่นอนแล้วโดยมอบหมายให้ค่ายโคลิเซียมนะครับผู้สร้างละครบู๊เรตติ้งดีอย่างเจ้าสมิงรับหน้าที่ดำเนินการสร้างนะครับต้องบอกก่อนว่าในกรณีนี้เนี่ยโอ้โคลิเซียมเนี่ยได้รับโปรเจกต์ใหญ่มากๆเลยนะค่ายอื่นที่แบบว่าทำละครบู๊มาอย่างยาวนานอ่ะแต่ว่าเหมือนเรตติ้งอ่ะจะสู้เจ้าสมิงเนี่ยไม่ได้เนี่ยคือแบบโคลิเซียมมาถึงปุ๊บโหได้รับเรื่องนี้เลยแบบเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะสุดยอดมากๆเลยต้องแบบนับถือเลยนะครับต่อเลยแล้วกันซึ่งในโลกออนไลน์ก็คือฮากันทันทีลุกขึ้นมา casting ตัวละครเด่นกันใหญ่ว่านักแสดงช่อง7เนี่ยคนไหนที่เหมาะสมกับบทบาทเด่นๆในเรื่องนี้นะครับผมทั้งรพินทร์ไพวันแง่ทรายคุณหญิงดารินวลาลิศนะครับและมาเรียฮอปแมนนะครับอันนี้คือตัวแสดงหลักๆนะครับตัวแสดงเด่นๆของนวนิยายนะครับที่มันมีหลายๆตอนนะของเรื่องเพชรพระอุมานะครับมีหลายตอนมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวแสดงเนี่ยเยอะมากๆถ้าสมมติว่าละครของทางช่องสีเนี่ยมาสร้างจริงๆเนี่ยก็คือแบบว่าต้องใช้พระนางนะแล้วก็แบบตัวหลักตัวรองเนี่ยคือต้องใช้คนแทบจะหมดทั้งช่องเลยมั้งผมว่านะตัวเด่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครเนี่ยเขาอยากให้เล่นบทไหนกันบ้างนะครับผมซึ่งรายชื่อมีดังนี้ครับผมระพินไพวันเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้เป็นเวียครับผมพอสแล้วก็ไมค์นะฮะพระเอกหลักๆ3คนเลยนะฮะพอสเวียไม้นะครับผมแต่ผมส่วนตัวผมว่าเวียกับไม้เนี่ยเหมาะนะส่วนตัวละครตัวต่อไปครับผมแง่ทรายครับแง่ทรายเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เหมาะเนี่ยน่าจะเป็นพอสกับเข้มครับผมอันนี้ก็ผมก็ว่าโอเคดีนะครับส่วนหม่อมราชวงศ์ดารินนะครับผมวราริศนะฮะมีคนก็บอกว่าน่าจะเป็นมีนนะครับแซมมี่แล้วก็นาวนะครับอันนี้ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าเคยเห็นมีคนเขาตั้งกระทู้ไว้เขาอยากให้เป็น พีคนะครับผมอีกคนหนึ่งนะอีกบทหนึ่งนะครับผมพันโทหม่อมราชวงศ์เชษฐาวราลิศนะครับก็เขาได้บอกว่าให้เป็นวิทย์ภูทลิศนะครับผมแล้วก็เป็นผู้พันเบิร์ดนะอันนี้เป็นบทแบบบทผู้ใหญ่หน่อยนะฮะส่วนสุดท้ายที่เหล่าชาวเน็ตเนี่ยเขา casting ว่าเหมาะสมเนี่ยจะเข้าตาผู้จัดได้สมบทบาทเหล่านั้นจริงๆหรือไม่นะครับก็คงต้องติดตามกันตอนที่ละครเปิดกล้องทำอีกทีหนึ่งนะฮะ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
เจ็ดสีทำละครเพชรพระอุมาลือเข้มหัสวีรับบทเด่นนะครับเนื้อหาของเขาเนี่ยบอกว่าเพชรพระอุมาเป็นสุดยอดนวนิยายจากปลายปากกาของพนมเทียนที่ได้รับการยกย่องว่ายาวที่สุดในโลกและหลายยุคหลายสมัยที่ถูกพูดถึงว่าจะนำมาทำเป็นละครโทรทัศน์จนล่าสุดน่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดเมื่อมีกระแสข่าวว่าช่อง 7 HD ได้มอบหมายให้โคลิเซียมของพรพิมลมั่งฤดีเป็นผู้ผลิตเพชรพระอุมาและแว่วว่าจะวางตัวพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีที่แจ้งเกิดในละครเรตติ้งดีอย่างเรื่องเจ้าสมิงรับบทเป็นแง่ทราย อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะครับผมเขาบอกว่าหรือว่าเป็นเข้มหัสวีนะครับรับบทเป็นแง่ทรายนะแต่ว่าเขาบอกแค่ตัวละครเดียวนะครับผมเดี๋ยวขออ่านต่อกันแล้วกันเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องราวเพชรพระอุมานะครับเพชรพระอุมาเป็นนวนิยายแนวผจญภัยที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยและนับว่าเป็นนวนิยายที่มีความยาวมากที่สุดในโลกบทประพันธ์โดยพนมเทียนซึ่งเป็นนามปากกาของนายฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิตีพิมพ์เป็นตอนๆในหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์และตีพิมพ์ต่อเนื่องในหนังสือพิมพ์รายวันใช้ระยะเวลาในการประพันธ์นานกว่า 25 ปีโดยพนมเทียนเริ่มเขียนเริ่มต้นการบทประพันธ์เรื่องเพชรพระอุมาในวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2507 ซึ่งแบบโอ้โหและสิ้นสุดเนื้อเรื่องทั้งหมดในวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2533 โอ้โหคือแบบนานมากๆเลยนะครับผมรวมระยะเวลาการประพันธ์ทั้งสิ้น 25 ปี 7 เดือนกับ 2 วันนะครับระยะเวลาในการเขียนน่ะตั้งแต่ปี 2507 จนถึงปี 2533 นะครับคือทั้งหมด25 ปีนะครับโหเขียนเรื่องนี้เนี่ยนานมากๆเลยนะครับผมเพชรพระอุมาเนี่ยได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สร้างโดยวิทยาภาพยนตร์นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2514 หลังซื้อลิขสิทธิ์จากพนมเทียนวันที่ 17 เมษายนในปีพ.ศ. 2513 ครับถ่ายทำได้เกือบตลอดทั้งเรื่องภายในประเทศไทยและแอฟริการอบปฐมทัศน์ในวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2514 นะครับแล้วก็ตอนนั้นนะครับผมได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ครั้งหนึ่งนะในปีพ.ศ. 2514 นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอปีพ.ศ. 2514 เนี่ยรู้สึกว่าเพชรพระอุมานะครับยังเขียนไม่ถึงภาคสุดท้ายนะเพราะมันเป็นนวนิยายที่ยาวมากๆนะครับผมในปี 14 เนี่ยอาจจะอยู่ในภาคไหนภาคหนึ่งนะที่ถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่จบทุกๆภาคนะครับแต่ว่าถูกนำเป็นภาพยนตร์ก่อนเนาะในปีพ.ศ. 2514 นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีความยาวมันยาวมากๆแล้วก็หลายตอนนะครับถ้าทำเป็นละครเนี่ยมันต้องเป็นซีรีส์ที่แบบออกแนวแบบโอ้โหยาวมากๆเลยนะแล้วในภาพยนตร์เนี่ยขนาดเป็นตอนเดียวเนี่ยเขายังถ่ายทำไปจนถึงแบบว่าทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศแอฟริกาเนี่ยนะครับเพื่อให้ฉากมันสมจริงอ่ะแต่ว่าถ้าของคนไทยเราทำค่ายของโคลิเซียมทำเนี่ยไม่รู้ว่าฉากเบื้องหลังอะไรจะเป็นยังไงนะครับหรือว่าอาจจะต้องแบบเน้น CG หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
ตอนนี้เนี่ยก็ยังเงียบอยู่ยังไม่ได้แบบว่ามีข้อมูลการมาอัปเดตอะไรนะครับแต่ว่าผมไปเจอกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งนะครับผมก็เครดิตจากพันทิปเลยนะเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครอยากเข้าไปอ่านแบบเพิ่มเติมเข้าไปแชร์ความคิดเห็นในกระทู้ก็ได้เลยนะครับเจ้าของกระทู้นั้นเขาชื่อว่าเป๋าตังเป๋าตุงนะครับผมเหมือนจะเป็นทีมงานนะครับผมที่เคยจะสร้างนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เคยมีข่าวว่าท่านมุ้ยนะครับผมจะสร้างเป็นภาพยนตร์นะฮะแต่ก็เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งแล้วก็เงียบหายไปนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ได้สร้างและดำเนินการไปถึงไหนนะครับคนที่เขาชื่อว่าเป่าตังเป่าตุงเนี่ยเขาเอาข้อมูลมาลงนะครับผมเป็นภาพที่ถูกสกรีนไว้นะครับแต่ละฉากแต่ละฉากว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเป็น block shot แต่ละช็อตนะครับผมในการถ่ายทำนะครับว่าต้องการให้มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็เงียบหายไปเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ทุกคนดูนะครับเขาเปิดเผยข้อมูลได้ปริมาณหนึ่งนะครับเขาไม่ได้เอาลงให้ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาก็บอกว่าเผยแพร่ได้ไหมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่าว่ากระทู้เนี่ยเขาตั้งว่าอะไรเขาบอกว่าช่อง7ถ้าต้องการข้อมูลเพชรพระอุมาที่เคยทำไว้ให้ท่านมุ้ยตอนจะสร้างหนังติดต่อเราได้นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยทำไว้นะครับเป็นข้อมูลของเพชรพระอุมาเคยทำไว้ตอนที่จะสร้างให้กับท่านมุ้ยนะครับเขาก็บอกว่าเรายังเก็บไว้ทุกอย่างทั้งรูปภาพอุปกรณ์รายชื่อตัวละครบุคลิกตัวละครปืนที่ใช้ลำดับเหตุการณ์และอื่นๆหากต้องการมีค่อนข้างครบแจ้งไว้ให้ทราบปลฟรีนะเดี๋ยวจะหาว่ามาสร้างรายได้ storyboard เครดิตลิขสิทธิ์จากปูเปี้ยวนะครับจากปูเบี้ยวไม่ใช่ปูเปี้ยวโทษทีฮะ โอเคครับผมก็อันนี้คือเนื้อหาที่เขาลงเอาไว้นะครับเป็นแบบว่าเป็นเนื้อหาที่เขาบอกว่าเขาเคยทำไว้โอ้โหแล้วก็มีถึงตัวละครด้วยเหรอคือตัวละครเนี่ยเราเห็นแต่แบบว่ามีแต่สายพันทิปที่แคสตัวละครแบบออกแนวมโนไปว่าใครเล่นเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นแบบว่าการ cast ตัวละครจริงๆเลยจริงๆแล้วถ้าผมอยากเข้าไปขอเขาเหมือนกันนะว่ารายชื่อตัวละครอ่ะหรือว่าเขาพูดหมายถึงตัวละครในเรื่องวะเขาอาจจะพูดถึงตัวละครในเรื่องก็ได้เนาะเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าเอาดาราคนไหนมาเล่นแล้วอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นผมคิดไปเองแล้วอันนั้นนะฮะขอโทษทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกระทู้นะครับผมว่ามีคนเนี่ยมาคอมเมนต์ในกระทู้ว่าอะไรกันบ้างก็พูดถึงคอมเมนต์แรกเลยดีกว่าซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่อยากจะถามเหมือนกันว่าแล้วทำไมถึงไม่ได้สร้างล่ะคะเขาถามนะครับแล้วก็เจ้าของกระทู้เนี่ยแล้วก็มีคนมาตอบนะครับผมว่าทำไมถึงไม่ได้สร้างเขาบอกว่าน่าจะติดปัญหาหลายอย่างอยู่ครับทุนสร้างก็สำคัญนักแสดงก็ยังไม่ลงตัวโปรเจกต์พระนเรศวรก็เพิ่งเสร็จไปปัจจัยก็คงประมาณนี้แหละครับคงถือคือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านมุ้ยลงมากำกับละครเองเลย อันนี้เขาก็มีคนมาตอบนะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะสร้างเป็นภาพยนตร์เนี่ยทุนการสร้างก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าโปรเจกต์พระนเรศวรเนี่ยก็เพิ่งจบไปนะครับแล้วก็ปัจจัยด้านแบบหลายๆอย่างนะครับผมมันก็เป็นไปได้นะฮะที่แบบว่ามันสร้างยากอยู่นะเพราะว่าเพชรพระอุมาเนี่ยมันเป็นตอนที่แบบถ้าแบบว่าเป็นมันถ้ามันทำจริงๆอ่ะอาจจะสร้างเป็นหนังใหญ่อ่ะเป็นตอนหนึ่งตอนหนึ่งไปเลยนะจริงๆนะผมว่านะซึ่งแบบอาจจะต้องลงทุนเยอะแล้วก็CG เนี่ย CG ฉากหลังเนี่ยคือแบบต้องทำอ่ะไม่งั้นเราแบบสร้างไม่งั้นเราต้องลงทุนในการสร้างฉากขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ยากเหมือนกันนะฮะที่การทำนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้ทุกคนดูภาพนะครับผมว่า ใน block shot แต่ละช็อตนะครับผม storyboard เนี่ยเขาลงเขาแบบว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว ผมจะไม่พูดอะไรเลยนะ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยผมพูดเยอะไม่ได้นะฮะเพราะผมเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอกไม่ค่อยรู้ข้อมูลเดี๋ยวพูดไปเนี่ยผิดพลาดเดี๋ยวโดนด่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ผมจะเปิดให้ทุกคนดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะไปเราไปดูกันครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมนี่ก็เป็นเค้าโครงนะครับผมเหมือนเป็นแผนผังหมู่บ้านอ่ะเป็นรูปแต่ละรูปนะครับผมที่แบบว่าเขาได้เขียนเอาไว้ว่าเฮ้ยลักษณะแต่ละฉากแต่ละฉากควรจะเป็นอย่างนี้มีอะไรตรงนี้ต้องเอาอะไรตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับผมแต่ละหมู่บ้านแต่ละการอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เขียนเกี่ยวกับลักษณะแล้วก็เนื้อเรื่องนะครับผมแต่ละฉากแต่ละฉากเนี่ยต้องใช้อะไรประมาณนั้นนะเท่าที่เห็นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาดำเนินการไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับผมจากตอนที่ท่านมุ้ยเนี่ยกำลังจะสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับผมแต่ก็หยุดไปนะฮะวันนี้ก็มาพูดคุยกันเล่นๆเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสละครบู๊เนี่ยออกมาเยอะเหลือเกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องไหนช่องไหนข่าวดาราเนี่ยโอ้ยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็จะหยิบเฉพาะข่าวที่แบบมันน่าสนใจนะเกี่ยวกับวงในของเราแล้วกันเกี่ยวกับวง เราเรียกว่าเป็นวงจรของละครบู๊ดีกว่านะครับเรื่องไหนที่แบบว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยผมก็อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผมอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับแบบว่าข่าวดาราอะไรเงี้ยผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะแบบพูดออกแนวที่แบบว่ามันเป็นละครถ้าไม่บู๊ก็ต้องเป็นละครรีเมคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบอยากจะพูดแต่บางคลิปอะก็อยากพูดเฉยๆนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ที่นี้ด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ในวันที่ฉันได้เจอเธอ เธอคือพลัง จุดไฟให้ฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ ขอสู้อย่างเด็ดเดี่ยวทรนง ด้วยพลังที่คนไม่อาจมองเห็นด้วยตา เมื่อฟ้าได้ส่งเธอลงมา เหมือนคำบัญชาให้สู้ต่อ เกือบจะล้มตัวลงไปนอนกองกับความพ่ายแพ้ แต่กลับมีแสงหนึ่งพาดผ่านที่ตรงปลายของฟ้า ในวันที่ฉันได้เจอเธอ เธอคือพลัง จุดไฟให้ฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ เกือบจะล้มตัวลงไปนอนกองกับความพ่ายแพ้ พร้อมกับคำว่าแพ้แต่กลับมีแสงหนึ่งพัดผ่านที่ตรงปลายของฟ้า ในวันที่ฉันได้เจอเธอ เธอคือพลัง จุดไฟให้ฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วนที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ จุดไฟฉันลุกขึ้นเดินต่อ เธอทำให้ฉันแกร่งกล้าพอ อดทนไม่ท้อเพื่ออันตราย เธอเติมเต็มทุกส่วน ที่ฉันนั้นขาดหาย ด้วยคำว่ารักจากใจเธอ